ควันหลงจากพรกเงินกู้ห้าแสนล้าน
ค่ะ
โหวตกันไปแล้วเมื่อวานใช่ไหม
โอ้ โหวตผ่านกันไปเรียบร้อยแต่ก็ได้เห็นอะไรอะไรในแต่ละพรรคแต่ละพรรค
ไปดูคะแนนโหวตกันสักนิดสิครับ ผู้ลงมติรวมทั้งสิ้น
ค่ะ
สี่ร้อยหกสิบเก้า คนใช่ไหมครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ผู้ลงมติ สี่ร้อยหกสิบเก้า
สี่หกเก้า
คนเห็นด้วย
สองเจ็ดศูนย์ค่ะสองร้อยเจ็ดสิบคน
ฝ่ายรัฐบาลไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เสียงไม่แตก
ไม่แตก
ที่มีปัญหาคือเสียงไม่เห็นด้วยเสียงของฝ่ายค้านเหลือ
หนึ่งหนึ่งเก้าหกหายไปไหนคะเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไม่ถึงสองร้อยด้วย
หนึ่งเก้าหก งดออกเสียง
งดออกเสียงหนึ่งค่ะ
ไม่ลงคะแนนเสียง
อีกสองค่ะ
โอเค
รวมกันแล้วได้สี่หกเก้าจริงๆ
ไอ้ที่เขาโฟกัสกันนะที่เขาโฟกัสไปที่ไหนทราบไหมฮะเขาโฟกัสไปที่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคเพื่อไทย
ฝ่ายค้านเพื่อไทยเออ
ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาเนี่ยมีเจ็ดเสียงเพื่อไทยที่หายไป
ใช่ค่ะ
หายไปไหน ไปไล่เรียงชื่อของเจ็ดเสียงเพื่อไทยที่หายไปสักนิดสิครับชื่อที่หนึ่ง
ชื่อที่หนึ่งนะคะคุณจักรพัฒน์ชัยสารสสอุดรธานีค่ะ ชื่อที่สองคุณไตรรงค์ติธรรมสสบึงกาฬชื่อที่สามคุณพรพิมลธรรมสารสสปทุมธานีชื่อที่สี่คุณศรัณย์วุฒิสรัญเกตสสอุตรดิตถ์ชื่อที่ห้าคุณสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีชื่อที่หกคุณสมบัติศรีสุรินทร์สสสุรินทร์และชื่อที่เจ็ดนะคะคุณอนุรักษ์ปณิธานนท์สสมุกดาหาร
โอเคในเจ็ดชื่อที่หายไปวันโหวตพรกห้าแสนล้านมีทั้งชื่อที่ไม่แปลกใจและชื่อที่แปลกใจ
อืม
ในเจ็ดชื่ออยากจะอยากจะชี้ชวนให้ขีดเส้นใต้ที่ชื่อศรัณย์วุฒิ สรัญเกต
ค่ะ
เอกลักษณ์ของเอกบุรุษเขางามเห็นที่ไหนจำได้เลยนี่คือศรัณย์วุฒิ
นึกว่านักร้องเนอะ
นี่คือศรัณย์วุฒิ คุณศรัณย์วุฒิเนี่ย มีข่าว มีข่าว
กระเซ็นกระสายเนอะ
สักระยะหนึ่งแล้วล่ะว่า
อืม
จะอยู่หรือจะไปจะไปหรือจะอยู่อะไรประมาณนั้น
จะปันใจจะย้ายค่ายย้ายเบอร์อะไรประมาณเนี้ย
เอาละครับเราถ้าฉะนั้นเราต่อสายไปที่
อืม เจ้าตัวเลยดีกว่าไปถามกันตรงๆเลยเนี่ยว่าจริงๆมันคือยังไงไปกันที่คุณศรัณย์วุฒิ สรัญเกตนะคะสสอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณศรัณย์วุฒิฮะ
โอ้สวัสดีครับพี่หมาแก่แล้วก็คุณแมวสาวครับ
ครับ
ที่
ค่ะ
ครับ
จริงผมที่เป็นสาวกของพี่หมาแก่เลยนะ
โอ้สาวกเลยเหรอ
กราบขอบพระคุณกราบขอบพระคุณกราบขอบพระคุณ
ติดตามทุกวันเลยครับ
คุณศรัณย์วุฒิ
ครับ
อ่ะตอบตรงๆ
วันโหวตพรกห้าแสนล้านคุณศรัณย์วุฒิคุณศรัณย์วุฒิไปอยู่ที่ไหน
หายไปไหนคะเขาตามหากัน
เออก่อนก่อนจะตอบว่าไปอยู่ที่ไหนนี่ผมจะขออนุญาตออกความเห็นสั้นๆได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เรื่องพรก
ว่า
เชิญ
ผมจะบอกว่าพรกนี้ผมเรียกว่าเป็นพรกเศษกระดาษนะฮะ เป็นเศษกระดาษอยู่แค่ห้าแผ่นเอง
เออ ค่ะ
ครับ
นะที่มาก็ไม่โปร่งใสมันก็มีวาระซ่อนเร้น
ครับ
นะแล้วก็ส่อล้มเหลวรายการแจกก็ล้มเหลว จริงๆก็คือเขาตั้งฉายาถูกแล้วครับเป็นรัฐบาลลูกอีช่างแจก
ครับ
นะวันนี้ผมขอเปรียบนะว่าเหมือนกับคนป่วยที่ใกล้ตายอ่ะ
ครับ โอเค
แต่รัฐนั้นก็อย่ามาแจกยามองไปตาลิงแก้แหอยู่อย่างเดิมเลย
ครับ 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 ครับ
อ่ะอ่ะ
นะนี่คือความเห็นของผมนะ
ครับเข้าใจเข้าใจ โอเค โอเค เข้าสู่ประเด็นคุณศรัณย์วุฒิถามว่านาทีที่เขาโหวตกันรับไม่รับเห็นด้วยไม่เห็นด้วย คุณศรัณย์วุฒิไปอยู่ที่ไหน
ผมผมเรียนตรงๆเลยนะว่าผมเนี่ยเรื่องการลงมตินี่ผมไม่เคยพลาดเลยนะ
ใช่
แล้วก็ให้ความเคารพมติพรรคมาตลอดเลย
ใช่
นะแต่ว่าสำหรับพรกฉบับนี้ผมไม่ให้ความสำคัญเลยเพราะผมจำเป็นต้องลงไปดูแลพี่น้องประชาชนนะเป็นเรื่องของชีวิตประชาชนนะฮะ
ไม่ให้ความสำคัญ
และวันนี้ประชาชนเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสเนี่ยรัฐก็ไม่ค่อยได้ไปเหลียวแล
ครับ
ดังนั้นผมต้องไปทำหน้าที่สสปวงชนชาวไทยชาวไทยโดยเฉพาะสสพื้นที่นะฮะ
ครับ โอเค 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 โอเค
ของจังหวัดอุตร
ค่ะ
โอเคโอเค
ดิตถ์ด้วยครับ
ผมถามย้ำเป็นครั้งที่สามคุณศรัณย์วุฒินาทีที่เขาโหวตพรกกัน
สรุป
คุณศรัณย์วุฒิอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับอยู่ที่อำเภอไทย
อยู่ที่อุตรดิตถ์อยู่ที่
อ่าลงพื้นที่
ครับ
อุตรดิตถ์ไปทำอะไรอยู่
อุตรดิตถ์
ไปไปแก้ปัญหาเรื่องเรื่องโควิดนะติดกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ที่อุตรดิตถ์ครับ โอ้ห้า
สองร้อยกว่าชีวิตนะต้องต้องกักตัวเลยนะฮะ
ห้า
แล้วก็ต้องไปดูแลทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องการประสานงานเรื่องการเร่งฉีดวัคซีนเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ
นะครับแล้ววัคซีนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็ได้น้อยด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานผมยังต่อสายถึงท่าน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ครับ
ว่ามีมีวิธียังไงแก้ไขไหมท่านก็บอกว่าเดี๋ยวรัฐจะดูให้นะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนเหมือนกันนะครับ
สรุปก็คือวันที่เขาโหวตพรกกันนั้นคุณศรัณย์วุฒิบอกว่าคุณศรัณย์วุฒิอยู่ที่อุตรดิตถ์สาเหตุที่อยู่ที่อุตรดิตถ์ก็เพราะว่าที่นั่นมีคนติดโควิดดังนั้น จึงต้องไปดูแลชาวบ้านที่ติดโควิดประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ไปช่วยชาวบ้าน ไปประสาน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะผมคิดอย่างนี้นะเรียนเรียนพี่หมาแก่นะ
ห้า
คือไอ้พรกฉบับนี้ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยอะนะ
ห้า
แล้วผมก็ไม่เห็นว่าจะมันจะมีความสำคัญอะไรในการแก้ชีวิตประชาชนได้อะนะฮะ
ห้า ห้าห้า
ก็ก็เมื่อเมื่อประชาชนกำลังประสบปัญหาอย่างนี้ผมก็ต้องทิ้งไปดูแล
ห้า ห้า
ก็เท่านั้นเองไม่ได้มีการคิดจะย้ายขั้ว
โอเค
แล้วผมก็ยังยืนยันกับพี่หมาแก่นะว่าผมยึดมั่นในประชาธิปไตยนะไม่เอาเผด็จการเด็ดขาดเลย
โอเค ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
นะฮะก็ก็ขอตอบตรงนี้ชัดๆเลยยังไม่ได้ตอบที่ไหนนะตอบกับพี่หมาแก่เป็นคนแรกเลยครับ
ครับ โอเคโอเค โอเค โอเคโอเคทีนี้ทีนี้คุณคุณคุณศรัณย์วุฒิเนี่ยนะครับ
สันวุฒิ
ครับ
ได้บอกกล่าวกับผู้ใหญ่ทางพรรคเพื่อไทยไว้ก่อนหรือไม่เรื่องที่จะไม่มาโหวต
เออมีแจ้งไหมว่าจะลาจะอยู่อุตรดิตถ์
โอ้ ต้องต้องขอบคุณมากพี่พี่หมาแก่นี่สุดยอดจริงๆเลย ผมผมได้แจ้งไปแล้วฮะแจ้งกับทางวิปเลย ว่าวันนี้ผมจำเป็นต้องไปลงพื้นที่นะไปแก้ปัญหา
ห้า ห้า
แล้วก็บวกกับผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณแผ่นดินด้วยปีนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยวันพุธกับพฤหัสเนี่ยงบประมาณแผ่นดินก็ก็มีการหยุดชั่วคราว
ครับ
สองวันเพื่อประชุมพรก
ครับ
ทั้งห้าแสนล้านนี้นะฮะ
ครับ
ก็เลยใช้โอกาสนี้เนี่ยไปช่วยเหลือประชาชนก่อนเลยแล้ววันนี้ก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับเมื่อคืนก็รีบตีรถกลับมาเองนะฮะ
โอเคครับครับ
เพื่อมาทำหน้าที่วันนี้นะฮะครับผม
ครับครับแจ้งแจ้งแจ้งวิปนะครับแจ้งใครฮะแจ้งคุณสุทินคลังแสงหรือแจ้งใครฮะ
ครับ อ๋อต้องต้องต้องแจ้งที่วิปนะครับผมมีแจ้งขออนุญาตไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกฮะเพราะ
อ๋อได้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 
อ๋อแต่
ว่า
ได้ได้แต่ได้แจ้งล่วงหน้าได้แจ้งคืนก่อนหน้าหรือแจ้งเช้าวันนั้นครับ
แจ้งวิปใช่ไหมคะ
อ๋อแจ้งวันนั้นเลยนะฮะแจ้งแจ้งก่อนหนึ่งวันแล้วครับ
อ๋อแจ้งก่อนหนึ่งวันโอเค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 
ว่าถ้ายังไงจำเป็นนะฮะต้องเดินทางไปแก้ปัญหา
ค่ะ เพราะที่ถามแบบนี้เพราะคุณประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยเขาบอกมันมีอยู่แค่สองคนที่แจ้งว่าลาไม่มาคือคุณสมบัติศรีสุรินทร์กับคุณสมคิดเชื้อคงเท่านั้น ส่วนอีกห้าคนเนี่ยไม่ได้แจ้งเดี๋ยวคงจะต้องไปสอบถามก็เลยงงๆว่าตกลงมีแจ้งแต่แจ้งวิปถูกไหมคะ
อ๋อยืนยืนยันว่าแจ้งฮะแจ้งกับวิปเลยนะฮะครับ
อืม
เลขาพรรคเขายืนยันว่าที่แจ้งขาดลามาสายแจ้งแค่สองคนคือสมบัติ
สมบัติกับสมคิด
กับกับสมคิดเท่านั้นไม่มีชื่อศรัณย์วุฒิ
อืม
ตกลงยืนยันว่าแจ้งกับวิปนะฮะอืม
อ่า เดี๋ยวต้องไปเคลียร์กันเองในพรรคเออ
ยืนยืนยันยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็แล้วก็เรียนเรียนพี่หมาแก่นะศรัณย์วุฒิเนี่ยมันเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวนะ
โอเค ห้า ห้า
ถ้าไม่ได้แจ้งก็ต้องบอกว่าไม่ได้แจ้ง
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำไป
ห้า ห้า ห้า
นะฮะ
ค่ะ
ห้า
กราบเรียนพี่หมาแก่ด้วยครับ
ห้า โอเคโอเคคุณศรัณย์วุฒิรู้ตัวใช่ไหมครับว่าระยะนี้มีข่าวลือเยอะ
ครับ
เออ
ลือกันว่าคนที่มีเคราดกๆคนที่มีเคราสวยๆเครางามๆกำลังเกิดอาการเป๋ไปเป๋มา
อยากย้ายค่าย
อยู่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 ก็ไม่ไปโหวตทำให้สังคมการเมืองเขาคิดเยอะเลยนะ
ครับ
เออ
ครับ ก็ก็ก็ยอมรับนะฮะว่าช่วงนี้ก็มีกระแสเข้ามามากแล้วก็สื่อหลายแขนงก็เข้ามาถามผมนะฮะ
อืม อืม
ในความเป็นจริงเนี่ยก็มีการมาทาบทามทุกพรรคเลยนะฮะผมผมต้องเรียนอย่างนี้เลยนะฮะในฝ่ายของอยู่กับรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็มา
มีคนมาทาบทามจริงๆอ่า
มาทาบทามกันเกือบทุกพรรคเลย
ครับ
อ๋อพรรครัฐบาลอืม
เกือบทุกพรรคเลยเหรอฮะ
โอ้โห เนื้อหอมนะคะเนี่ย
ใช่
เนื้อหอมนะคะเนี่ย
<laughs> ต้อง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 ขอบพระคุณมากแต่ว่าเนื้อหอมยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องยึดมั่นนะฮะว่าเรามีอุดมการณ์ทางการเมืองยังไง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งนะพี่หมาแก่กับคุณแมวสาวนะ
ครับ
อันเป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์เนี่ยบางครั้งมันต้องแลกด้วยความเจ็บปวดนะฮะ
แลกด้วยความเจ็บปวด
ก็ต้องกราบเรียนไว้เลยนะครับนี่คือ
ว่า
อืม
ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุครับ
อืม
ค่ะ
ที่บอกว่าแลกด้วยความเจ็บปวดเจ็บปวดอย่างไรครับทุกคนเขาเห็นท่านผู้ทรงเกียรติมีความสุขทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้ก็ไม่จริงเพราะว่าถ้าเราเราจะเป็นผู้แทนราษฎรที่มีคุณภาพเนี่ยคุณต้องทำการหนักทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่
อืม
นอกพื้นที่ก็อย่างเช่นในสภาก็ต้องทำงานหนัก
อืม
เวลาจะอภิปรายอะไรต่างๆเนี่ยต้องทำการบ้านอย่างมากเลยแล้วต้องเลือกประเด็นที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วและยิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือบางครั้งเนี่ยผมมีปัญหาครั้งหลังนี่ผมบอกกับพี่หมาแก่เลยนะไม่เคยเล่าที่ให้ใครฟังเลยนะ
ครับ ครับ
ว่า
มันอึดอัดใจวันนี้ระบายสักเต็มๆไปเลยรายการ
เชิญ
ค่ะ
พี่เลยนะ
เชิญ
ว่า อืม
ก็คือคือผมเนี่ยขอเวลาทางพรรคเนี่ยสักหนึ่งชั่วโมง ทางพรรคยืนยันว่าไม่ให้ให้ผมแค่สามสิบนาที ผมเตรียมแผ่นชาร์ตเตรียมประเด็นอะไรเยอะแยะเลยมันเวลาที่เราจะ
อืม อืม
ไล่บี้รัฐบาลเนี่ยเราก็ต้องอธิบายว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วเราเสนอแนะในการแก้ปัญหายังไง ไม่ใช่ว่าติเขาอย่างเดียวก็ต้องสอนมวยเขาด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วเวลาที่ให้ไปเนี่ยสั้นมากเลย แล้วพรรคก็เอ่อทางผมคิดว่าเป็นผู้บริหารในพรรคไม่กี่คนเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่แล้วก็ตัดสินเช่นนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจไม่อภิปรายเลย
เที่ยว
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นเป็นคนไป
นี้ใช่ไหมครับเที่ยวนี้ใช่ไหมฮะ
หมายถึงรอบนี้ใช่ไหมขอหนึ่งชั่วโมงได้ครึ่งชั่วโมงเลยไม่อภิปรายเลย
ใช่ครับ ไม่อภิปรายทั้งสองรอบเลยรอบงบประมาณแผ่นดินน่ะที่เพิ่งเพิ่งผ่านไปนะวาระแรก
อ๋องบประมาณ
งบด้วย
รายจ่าย
ไปนะ
พรกด้วย
ครับแล้วพรกนี้ด้วย
โอ
นะคือคือผมมีความคิดว่าเวลาทำหน้าที่แล้วเนี่ยมันไม่เป็นเสร็จเด็ดขาด
้
แล้วอภิปรายแบบพลากระสังเหมือนกับขอให้ได้อภิปรายเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ไม่ใช่ศรัณย์วุฒิแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ก็กราบเรียนไว้กับพี่หมาแก่และคุณแมวสาวด้วย
ค่ะ
เพื่อสื่อไปถึงพี่น้องประชาชนว่าผมทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วก็ยึดมั่นอุดมการณ์
ค่ะ
โอเค
นะนี่คือความเจ็บปวดเวลาต่อสู้ด้วยครับ
ค่ะ ถามนิดนึงเจอภาวะแบบนี้อยู่ในเพื่อไทยยังเจอแบบนี้อึดอัดนะ
อึดอัดครับเรียนตรงๆว่า
แล้วยังไงดี อืม
แต่ว่าแต่ว่าความอึดอัดมันก็เป็นความอึดอัดเฉพาะที่แล้วก็เฉพาะเรื่องแล้วก็เฉพาะคนนะนะฮะ
โอเค ครับครับ
ค่ะ
จริงๆถามว่าอุดมการณ์พรรคยังดีไหมอุดมการณ์พรรคเพื่อไทยก็ยังดี
ครับ
นะผมก็ยังเคารพท่านนายกทักษิณนะฮะซึ่งท่านก็เป็นนายกที่เป็น
ครับ ครับ
ขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศ
โอเค
แล้วก็สิ่งดีๆในพรรคก็ยังมีแต่ว่าผู้บริหารบางคนบางกลุ่มเนี่ยแย่มากเลย
ครับ ครับโอเค บางคนบางกลุ่ม
กราบเป็นตรงๆเลยนะครับ
กลุ่มไหนคะ
ถามก็ตรงๆนะบางคนบางกลุ่มที่แย่มากหมายถึงบางคนบางกลุ่มที่กำลังมีอำนาจอยู่ในพรรคขณะนี้ใช่ไหม
ผมว่าพอแล้วพี่หมาแก่แค่นี้ก็เป็นระเบิดลูกใหญ่แล้วครับพี่ครับผมก็เพิ่งไม่เคยไม่เคยระบายที่ไหนนะก็พูดให้พี่ฟังเป็นคนแรกนะฮะ
อืม อืม อืมอืม
ครับ ครับ
ก็คือคือที่ผมถามอย่างนี้คือคือคือคุณ
ขอให้ขอให้มันอยู่ในใจแค่นี้แหละพอแล้วฮะ
คือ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 คุณศรัณย์วุฒิเพราะว่าผมก็ฟังมาเยอะคนในพรรคเพื่อไทยเขาก็มาระบายให้ฟังเยอะมากนะเขาบอกว่ายุคนี้เล่นพรรคเล่นพวก สหัสกันเหลือเกินและใครที่ไม่เข้าพวกนี่เขาก็จัดการกันแรงเหลือเกิน
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เท่านั้นนะ คือบางทีเราออกความเห็นแรงๆเนี่ยก็ก็เข้าใจผิดว่าเราเหมือนกับเราใส่รองเท้าคอนเวิร์สไหมจะย้ายพรรคไหมอะไรไหมมันไม่ใช่แต่มันก็ต้องรับฟังกันบ้าง
อืม อืม
นะนี่ก็นี่ก็เตือนสติเลยนะฮะผู้ที่มีอำนาจในพรรคอ่ะถ้าคุณบริหารแบบนี้นะ
อืม ห้า ห้า
ไม่ใช่ศรัณย์วุฒิแล้วก็จิตใจอ่อนไหวนี่ไปหมดนะ
ห้า
ผมบอกให้เลย
ห้า
แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยคุณไม่ไม่เข้าใจคำว่าการเมืองเนี่ยบางครั้งเราต้องแกล้งยอมแพ้ศึกนะฮะ
อืม
เพื่อที่จะชนะสงครามเพียงครั้งเดียว
อืม
ไอ้
อ๋อเห
อืม
นี่ก็จะไปชนะศึกเขาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นไปลูกไล่เขาเปล่าๆคุณดู
รอคะ
อืม
เกมทางการเมืองสิฮะไม่ทันคนเลย
ไม่ทันคน
ผมบอกให้เลยนะฮะนี่ผมบอก
เออ ไม่ทันคนไม่ทัน
อืม
ให้ว่าอันนี้ไม่ได้ไปต่อว่า
เกม
อืม
ทั้งพรรคนะฮะคนเก่งๆคนดีๆก็มีแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจบางอย่าง
อืม
แล้วก็ต้องเห็นใจท่านนายกทักษิณด้วยท่านก็อยู่ไกล
อืม อืม
ก็ต้องอาศัยคนบางคนเนี่ยที่ที่ท่านถือว่าก็ต้องใช้ประโยชน์แต่เขาก็ใช้อำนาจของท่านเนี่ยมาบริหารอย่างผิดๆเลยผมกราบเรียนด้วยความเคารพพี่หมาแก่นะ
อืม อืม ครับครับครับ
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจนะเมื่อสักครู่คุณศรัณย์วุฒิพูดน่าสนใจมันเหมือนเป็นตำรารบทางการเมืองก็คือบางครั้งต้องยอมแพ้ บ้างเพื่อที่จะชนะศึกใหญ่สักครั้งเดียวถูกไหมฮะ
ใช่ครับชนะสงครามนะไม่ใช่ศึกใหญ่ศึกมันไม่จบนะพี่พี่หมาแก่
อาชนะสงคราม
โอเค
เราเราต้องแกล้งยอมแพ้ศึกไม่ใช่เรายอมแพ้ศึกแบบแบบที่เราแพ้จริงๆหรือเราโง่นะ
ครับ
เรา
แต่
ครับ
แกล้ง
เราแกล้งยอมซะเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามในชะล่าใจ
เพื่อชนะสงคราม โอเค
แล้วเราก็นำพาเขาไปแพ้สงครามเราในที่สุด
โอเค
นี่คือยุทธศาสตร์ที่ผมอยากเห็น
ครบ ครับ
นะฮะครับ
ครับ ด้วยความเคารพคุณศรัณย์วุฒิฟังไปฟังมาถึงนาทีนี้นะผมผมสรุปอย่างนี้สาเหตุที่ไม่ไปโหวต วันโหวตพรกเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องจะไปดูแลชาวบ้านในพื้นที่อย่างเดียวมันมีสาเหตุที่สะสมในพรรค
เออ
อ๋ออ๋ออันนี้ไม่มีฮะพี่พี่หมาแก่ครับอันนี้แยกแยะได้เลยอันนี้ไม่ใช่
กันมาพักใหญ่แล้ว ไม่ใช่นะ
เพราะว่าผมตั้งใจไปดูแลพี่น้องประชาชนจริงๆ
โอเคโอเคโอเค
ครับไม่เกี่ยวเลยแล้วก็ถึงแม้ผมจะไปโหวตหรือไม่โหวตเนี่ยมันไม่มีผลนะพี่หมาแก่ดูสิ
โอเค โอเค ใช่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 
ยังไงเขาก็ลากไปอยู่ดีอะพี่
ใช่ใช่
ครับ
เออ
ถูกถูกถูก
ครับ
มาคำถามสุดท้ายคุณศรัณย์วุฒิครับ คนที่มาชวนคุณศรัณย์วุฒิย้ายพรรคเนี่ย เป็นคุณสันติพร้อมพลัดหรือเป็นผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าครับที่มาชวนย้ายพรรค
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเป็นเป็นเบอร์ใหญ่ยักษ์เลยแล้วกันนะทุกพรรค
ของพลังประชารัฐ
ทุกพรรคครับทุกพรรคเลยครับใหญ่ยักษ์เลยนะฮะ
ทุกพรรคเลย
เอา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 ได้ได้ได้
ใหญ่ยักษ์เลยนะ ใจอ่อนยังคะมีคลิกยังคลิกยังคุยคุยมีคลิกคลิกพรรคไหนหรือยังคะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเราต้องยึดมั่นอุดมการณ์บางครั้งถึงบอกไงว่าด้วยความมีอุดมการณ์เนี่ยต้องแลกด้วยความเจ็บปวดก็ต้องยอม
อืม
อ๋อค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องหวานอมขมกลืนนะครับพี่หมาแก่และคุณแมวสาวด้วยครับ
อืม อืม โอเค
อ่ะค่ะ
โอเคได้ได้ได้
การเมืองต้องดูกันยาวๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับคุณศรัณย์วุฒิครับ
กราบขอบพระคุณมากนะฮะพี่ครับผมเป็นสาวกพี่ตลอดไปนะ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับครับสวัสดี
โอเคครับครับ
ขอบคุณ
ครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
นะคะคุณศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สสอุตรดิตถ์พรรคเพื่อไทย
โอ้โหนี่ทิ้งระเบิดพรรคเพื่อไทยลูกเบลเลอร์เลยนะเนี่ย
ไปเคลียร์กันเองแล้วกัน
ไปเคลียร์กันเองแล้วกัน
เรื่องในพรรคเขาเราคนนอก
แต่แต่แต่ บางประเด็นที่คุณศรัณย์วุฒิพูดเนี่ยน่าสนใจนะ
มันเป็นประเด็นที่มันก็กระเซ็นกระสายมาก่อนหน้าแล้วแหละ
น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ
อืม
พี่เพื่อนน้องที่พรรคเพื่อไทย วิพากษ์วิจารณ์หมาแก่ก็ต้องเยอะ ผมก็จะตอบกลับไปแบบ เรียบๆบอกพี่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 ย้อนกลับไปดูพรรคของพี่ก่อนดีไหม
อันนี้ก็แรงนะอืมตอบเขาแรงนะตอบกลับเขาแรงนะ
ใครแรง